คำถามจากผู้ชมนะคะ ถามว่าผู้หญิงเสร็จเร็วเนี่ยขึ้นกับอายุหรือเปล่า แบบว่าฉันแก่แล้วกูเฒ่าแล้วบ่มันซึ่งเสร็จบ่ได้เสร็จจักเทืออะไรแบบนี้นะคะ ติ๋มคะช่วย
เอ่ออายุไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อคู่นอนของเรามากกว่าเราอาจจะรู้เขาเรียกว่ารู้แกวกันจุดเดิมๆลีลาเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างแหละบางอย่างมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับท่ากันบ้างเนาะเราก็อาจจะเลือกใช้เทคนิคใหม่ๆท่าใหม่ๆพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เอ่อการมีเพศสัมพันธ์มีความเอ่อถึงจุดสุดยอดเร็วขึ้นแล้วก็คนสองคนก็รู้สึกพึงพอใจมากขึ้น
อ๋อ เออ อืม อืม อ่า เปลี่ยนท่าไม่ได้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างก็ได้เนาะในครัวบ้างที่ระเบียงบ้าง <laughs> แต่ว่าใดๆเลยนะ คือบางทีถ้าเกิดสมมติว่าอายุมากขึ้นเนี่ย อารมณ์มันก็น้อยลงมัน
อาจจะด้วยมีงานเยอะขึ้น มีภาระมากขึ้น
อืม
อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยทำให้เรากังวลเวลาเรามีเพศสัมพันธ์นะคะ แต่หลักๆก็คงต้องปรับนะคะ ปรับทั้งคู่ทั้งฝ่ายชายเองฝ่ายหญิงเองนะคะการมีเพศสัมพันธ์ในในที่ที่เหมาะสมในสภาพจิตใจที่เราพร้อม
อืม
รวมถึงการมีเทคนิคที่ดี พวกนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ
ออกกำลังกายบ้างให้ร่างกายมันแบบ
ใช่ แข็งแรงไม่งั้นเดี๋ยวแบบสองสามทีก็อ่าหมดแรงแล้ว
แข็งแรงสดชื่น <laughs> สองสามที่คืออะไรสองสามรอบต่อวันเหรอ อันนั้นไม่น้อยนะ คอมเมนต์นี้เลยค่ะ รู้สึกภูมิใจมากที่เราได้ทำคลิปนี้นะคะ ผู้ชายมาคอมเมนต์ว่าเพิ่งรู้ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเสร็จค่ะ
ผู้หญิงมักจะจำยอม อยากให้แฟนรัก อยากให้คู่ครองเรารักเรา ก็ให้แฟนเป็นอันดับหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลืมนึกถึงตัวเองไปว่าจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความสุขของคนสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องคุยกับคู่นอนของเรา คุยกับแฟนของเรานิดนึงว่า เออขอแบบขอเราเสร็จก่อนได้ไหม หรือว่าเออขอจุดตรงนี้นะให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเพศต้องพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายเขาไม่รักเราหรือเขาเห็น่แก่ตัวนะคะ
ใช
แต่ว่าเราเองอ่ะก็จะต้องสื่อสารด้วยนะคะ มันมีเคสติ๋มมันมีเคสหนึ่งอ่าที่อเมริกาเนาะ
อืม
คือนางก็แต่งงานมานานแล้ว แต่นางก็แบบไม่เคยเสร็จเลยนะ
อ่า
นางก็เขียนป้ายใหญ่ๆเลยค่ะ สงสัยอัดอั้นมากนะคะ แล้วก็ติดแบบว่าบนตึกเลยอะค่ะใหญ่ๆเลยอะว่าแบบเหมือนกับ
อืม อ่า
breaking เรื่องนี้เลยว่าเฮ้ยผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้เยอะ แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกัน
อ่าจริงๆผู้ชายใช่
อายเพื่อนด้วย อืม
จริงๆผู้ชายเองเนี่ยเขาก็เต็มใจที่จะช่วยทำให้เราแบบว่าไปถึงฝั่งด้วยกันน่ะนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องบอกเขานิดนึงผู้ชายก็คงคิดว่าเราทำเสียงแบบนี้แล้วน่าจะถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
อืมบางทีเราอาจจะยังไม่ถึงก็ต้องคุยกันเนาะ
อ่า เพราะผู้หญิงไม่ไม่เหมือนผู้ชายนะคะ
ใช
คือผู้ห่ญิงเนี่ยมันไม่ได้มีเอ่อออร์แกซัมที่มีน้ำ
พุ่งออกมา
อ่า พุ่งออกมาเหมือนของผู้ชาย ดังนั้นผู้ชายก็อาจจะคิดว่าเราเสร็จแล้ว
แต่แต่ใช่ แต่ถ้าผู้ชายสังเกตดีเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ย เอ่อ อุ้งเชิงกรานเขาก็จะมี
กระชับ
เอ่อ กระชับมีการหดรัดตัวของกล้ามเนื้ออืมผู้ชายบางคนจะรู้
เขาเรียกว่าตอดนะ อ่าภาษาบ้านเรา
ผู้ชายบางคนจะรู้
อ่าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าตอดนะ แต่ว่าผู้ชายบางคนก็รู้
อืม
บางคนก็
ใช่
ไม่รู้นะคะ
ใช่
เออ เพราะว่าบางคนเนี่ยขมิบเก่งๆ มันก็
บอกเยอะ
คิดว่าตอดนะ เออ นะ ดังนั้นก็ภูมิใจมากที่มีส่วนช่วยเรื่องนี้นะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องคุยกับแฟนนะ แฟนเขาเต็มใจทำให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องบอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ใครมีคำถามอะไรหรือว่าเพิ่งรู้อะไรใหม่ๆจากคลิปนะคะ ก็คอมเมนต์มาหน่อยนึงเนาะ จะได้แบบเป็นแรงใจให้หมอสองคนเนี่ยมานั่งเมาส์ทำคลิปต่อให้นะคะ